ยี่สิบเก้า มีนาคม ศิริกัญญา สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าทีมเศรษฐกิจพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตว่าตนรู้สึก กว่ารัฐบาลน่าจะมีการ เร่งกระตุ้นบางอย่างทำให้กลับมาสนใจโครงการนี้อีกครั้ง เราเห็นความพยายาม ในการรายงานความคืบหน้าหลายครั้งในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่ไม่แน่ใจว่าคืบหน้าจริงมากน้อยแค่ไหน แต่ยิ่งแถลง ก็จะยิ่งเห็นความไม่พร้อม และหลายๆเรื่องยังไม่มีข้อสรุป เช่นแหล่งที่มาของเงินระบบที่จะใช้รวมถึงกลไกในการป้องกันต่างๆคำแนะนำจากปปช.และกฤษฎีกา ก็ยังไม่ชัดเจน แม้ตอนนี้ยังไม่ได้ออกเป็นพรบเงินกู้อีกต่อไปแล้วแต่ความเป็นไปได้ก็จะหางบประมาณจากแหล่งอื่นโดยปราศจากความเสี่ยง ก็คงมีน้อย มากเหลือเกิน แต่ก็ได้ แต่คิดตามว่าวันที่สิบเมษายน จะมีการประกาศว่าแหล่งที่มาของเงินจะสร้างความประหลาดใจ ได้มากแค่ไหน ดิฉันคิดว่า ต้องเล่นท่ายากมากค่ะ ถ้าจะสามารถหาเงินจำนวน ห้าแสนล้านบาทมาเป็นแหล่งที่มาของเงินดิจิทัลได้ในคราวเดียว โดยที่ไม่ต้องใช้เงินกู้แล้ว เราคงต้องรอ ติดตามกันต่อศิริกัญญากล่าว